ก็ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาบอก กิจกรรมนะครับของขวัญปีใหม่นะครับ สำหรับปีใหม่นี้นะครับทางแอปก็ได้มีการจัด แถมนะครับในการเติมเงินนะครับ ของขวัญปีใหม่ก็ ท่านก็สามารถเติมเงินนะครับ50 บาทนะครับแถม50นะครับ ทำเทิร์น6เท่าถอนออกได้เลยนะครับ ท่านแค่เติมเงินมา50ท่านก็จะได้แถมอีก50ก็เป็น100นะครับ แล้วท่านก็ทำ6เทิร์นนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็สามารถถอนออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมน่าจะครั้งเดียวนะครับสำหรับ คนที่ ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครแล้วก็ผูกธนาคารเสร็จเรียบร้อยนะครับเติมเงินเข้ามาแล้วก็รับแถมไปเลยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็เข้า แอปมาผมก็เจอหน้านี้นะครับเลยมาบอกทุกคนนะครับ ก็สามารถ นำไป เล่นนำไป แล้วแต่ท่านเลยนะครับของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกของขวัญปีใหม่ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับขอบคุณครับ